นักเรียนทั้งหมดทำความเคารพ
สวัสดียามเช้าครับนักเรียน เด็กนักเรียนไม่สนใจ มีโลกส่วนตัวเล่นแต่โทรศัพท์อย่างเงี้ย ฉันต้องทำไงดีเนี่ย ปล่อยไว้เฉยๆแล้วกัน ให้ทำอะไรก็ได้อย่างนั้นอ่ะนักเรียนทุกคนครับเรามาเข้าสู่บทเรียนกันวันนี้เนี่ยครูจะมาพูดถึงเรื่องราวที่เราจะสอบปลายภาคกันนะครับเรื่องราวที่เราจะสอบปลายภาคกันซึ่งมันสำคัญกับพวกเรามากเกี่ยวข้องกับคะแนนของพวกเราด้วยนะครับเราได้เลือกกันหรือยังว่า มหาลัยที่เราจะไปเรียนเนี่ยเราจะเรียนที่ไหนนะครับ ส่วนใครที่ ไม่ตั้งใจเรียนก็เร่งหน่อยนะครับ
และสำหรับคลิปเมื่อสักครู่นี้นะครับทุกท่านก็จะได้เห็นแล้วนะครับว่าการที่คุณครูเนี่ยได้มองเห็นว่าเด็กบางคนนะครับที่เขาไม่สนใจเรียนนะครับแล้วเอาเวลาไปอยู่บนโซเชียลมีเดียแต่ว่าครูไม่ได้จัดการอะไรครูปล่อยให้เหตุการณ์นี้ผ่านไปเฉยๆนะครับโดยครูอาจจะคิดว่าครูก็พูดไปกว้างๆนะครับเพื่อให้เด็กเขาคิดได้เองแต่โดยข้อเท็จจริงครับเรื่องของโซเชียลมีเดียหรือว่าเรื่องของการที่เขาไม่สามารถที่จะจัดการตัวตนของเขาในชีวิตจริงได้เนี่ยเป็นเรื่องที่ต้องการความช่วยเหลือครับแต่ว่าความช่วยเหลือนั้นจะเป็นอย่างไรในรูปแบบของจิตวิทยาเชิงบวกเดี๋ยวเรามารับชมไปพร้อมกันหลังคลิปถัดไปตอนนี้ขอเชิญชมคลิปถัดไปก่อนเลยครับ
งั้นใช้วิธีการนี้แล้วกัน นักเรียนครับเดี๋ยววันนี้เราจะมาเรียนกัน จีเกลถ้าจะเล่นตลอดเวลาขนาดนี้ครูขอยึดไว้ก่อนแล้วกันแล้วค่อยมาเอาโทรศัพท์กลับตอนเลิกเรียนครูอยากให้เธอตั้งใจเรียนกว่านี้นะชีวิตของเธอเนี่ยทำไมมีชีวิตอยู่แต่ในโลกโซเชียลมีเดียเนี่ยสนใจเพื่อนรอบๆข้างบ้างเนี่ยจะไม่มีเพื่อนอยู่แล้ว ตั้งใจเรียนเข้าใจไหม
ครูขามายึดกันแบบนี้ไม่ได้นะคะ นี่มันของส่วนตัว
ค่อยมารับคืนตอนเลิกเรียนตอนนี้สนใจการเรียนใช่ไหม อ่ะทุกคนเรียนกันต่อครับ
และจากคลิปเมื่อสักครู่นี้นะครับทุกท่านก็ได้เห็นแล้วนะครับว่าการที่คุณครูเนี่ยได้ยึดโทรศัพท์ของเด็กนะครับแล้วก็ต่อว่าเด็กต่อหน้าคนอื่นเนี่ยอาจจะไม่ได้ช่วยให้เด็กเนี่ยเขามีความรู้สึกว่าเขาต้องปรับตัวเองนะครับหรือว่าอยากจะมาเรียนรู้เพิ่มขึ้นในทางกลับกันนะครับการทำแบบนี้นะครับแน่นอนว่าคุณครูหยุดพฤติกรรมของเด็กได้นะครับชั่วคราวและอาจจะเป็นบทเรียนให้กับคนอื่นๆในห้องเรียนว่าไม่ควรหยิบโทรศัพท์ขึ้นมาแต่สิ่งที่จะเกิดขึ้นตามมาก็คือว่าเด็กคนนี้ครับเขาจะถูกเรียนรู้ว่าคุณครูเนี่ยไม่ให้เกียรติเขานะครับคุณครูเนี่ยไม่รักเขานะครับคุณครูถึงทำกับเขาแบบนั้นเขาอาจจะไม่ได้เรียนรู้เลยว่าสิ่งที่คุณครูทำไปเนี่ยทำไปเพราะห่วงว่าเขาจะเรียนไม่ทันการที่คุณครูยึดโทรศัพท์เขานะครับต่อว่าเขาต่อหน้าคนอื่นเนี่ยอาจจะทำให้เขาเกิดสิ่งที่เรียกว่าอารมณ์เชิงลบครับซึ่งอารมณ์เชิงลบเนี่ยถือเป็นอุปสรรคอย่างมากเลยนะครับต่อการเรียนรู้ และสิ่งที่ไปมากกว่านั้นอีกนะครับก็คือว่าการที่เด็กเนี่ยเขาถูกยึดโทรศัพท์ไปก็ไม่ใช่ว่าเขาจะไม่เล่นโซเชียลมีเดียอีกนะครับการที่เขาถูกยึดโทรศัพท์ไปก็หมายความว่าเขารู้สึกว่ามีพลังภายนอกนะครับที่เข้ามากำกับพฤติกรรมเขาเขาถึงสามารถควบคุมตัวเองได้เขาจะหมดความเชื่อมั่นในพลังภายในตัวของเขาและแน่นอนเมื่อเขาได้โทรศัพท์กลับคืนมาโลกโซเชียลมีเดียก็จะกลายเป็นโลกของเขาโลกแห่งความรักที่เขารู้สึกว่ายึดโยงตัวเขาได้เพียงโลกเดียวเท่านั้นนะครับสิ่งที่เขาควรทำก็คือการตามหาโทรศัพท์เครื่องนั้นกลับมาสู่ตัวเองไม่ใช่การปฏิสัมพันธ์กับคนอื่นไม่ใช่การแสดงความรักกับคนอื่นหรือเป็นการผูกสัมพันธ์กับใคร แล้ววิธีการทางจิตวิทยาเชิงบวกจะจัดการอย่างไรกับเรื่องนี้เดี๋ยวพรุ่งนี้นะครับเรามาชมไปพร้อมกันที่ช่องแห่งนี้เลยครับ The Mindset Maker ครับรวมไปถึงนะครับเรายังมีเพจความรู้ดีๆนะครับเกี่ยวกับเรื่องของจิตวิทยาเชิงบวกและการสร้างอุปนิสัยเชิงบวกใน The Mindset Maker เช่นกันและสำหรับท่านไหนนะครับที่สนใจนะครับความรู้ดีๆเกี่ยวกับเรื่องของจิตวิทยาเชิงบวกและการสร้างอุปนิสัยเชิงบวกเข้าไปดูพวกเราได้ใน www.mindsetmaker.co ครับแล้วพบกันในวันพรุ่งนี้สวัสดีครับ